รู้หรือไม่ Forza 750 กับ Forza 350 ถึงชื่อจะเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้เป็นญาติกันอย่างที่ทุกคนเข้าใจ
สนับสนุนรายการโดยร้านป้าย 76
แม้ว่าในตลาดยุโรปจะมี Forza ตั้งแต่ขนาด 125 ซีซีขึ้นไปมาแต่ไหนแต่ไรแล้วก็ตาม แต่รู้หรือไม่ว่า Forza 750 ไม่ได้ถูกพัฒนามาจาก Forza รุ่นเล็ก แต่มาจากรถสกูตเตอร์อีกรุ่นหนึ่ง เรื่องราวของ Honda Forza 750 ต้องเล่าย้อนไปถึงเรื่องราวของรถ Maxi Scooter รุ่นหนึ่ง อย่าง NC 700D เมื่อปี 2010 หรือในชื่อเล่นว่า Integra ซึ่งเป็นชื่อเดียวกันกับรถสปอร์ตชื่อดังรุ่นหนึ่งของ Honda ตั้งแต่ยุค 80 ถึง 90 โดยที่เจ้า Integra รุ่นนี้ยังเป็นเพียงรถต้นแบบเท่านั้น จนกระทั่งทาง Honda ได้เปิดตัวรถรุ่นผลิตจริงในงาน EICMA ปี 2011 สำหรับจุดเด่นของเจ้า Integra คือการออกแบบที่มีพื้นฐานมาจากการออกแบบรถ Big Bike NC 700X และ NC 700S ซึ่งเป็นรถ Dual Sport ทั้งในส่วนของเครื่องยนต์และเฟรมแทบจะเรียกได้ว่าเป็นคนละ segment กันเลยครับ โดยที่เครื่องยนต์เป็น 2 สูบคู่เรียง รุ่น RC61E ขนาด 670 cc 4 จังหวะ แคมเดี่ยว 4 วาล์ว ซึ่งให้พละกำลังสูงสุด 51.1 แรงม้า และบางคันถูกปรับจูนใหม่ให้พละกำลังลดลงเหลือ 47 แรงม้า เพื่อให้รองรับกับใบขับขี่ยุโรประดับ A2 และที่สำคัญคือการนำระบบเกียร์ DCT หรือ Dual Clutch Transmission 6 Speed มาใช้ทำให้ได้feeling การขับขี่ในแบบรถสกูตเตอร์ แต่ยังคงให้สมรรถนะของรถบิ๊กไบค์โดยที่สามารถทำความเร็วได้สูงถึง 166.9 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อวัดจาก GPS และทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 ได้ 5.6 วินาที จากการทดสอบโดยสื่อรถมอเตอร์ไซค์เยอรมัน Scooter und Sport เมื่อปี 2012 และในปี 2014 Integra ก็ได้มีการปรับโฉมใหม่ โดยการเพิ่มขนาดกระบอกสูบขึ้นมาเป็น 745 ซีซีทำให้ได้พละกำลังที่สูงขึ้นไปถึง 54 แรงม้า และเปลี่ยนรหัสรุ่นเป็น NC 750D ถึงแม้ตลาดรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยจะเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ว่าเจ้า Integra นั้นกลับไม่ค่อยเป็นที่นิยมในตลาดไทยเท่าไหร่นัก เพราะในช่วงยุคนั้น คนไทยยังชอบรถบิ๊กไบค์แบบมีเกียร์ซะมากกว่า ต่อจากนั้นอีกหลายปีจนมาถึงช่วงหลังจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ความนิยมในรถสกูตเตอร์ก็เริ่มพุ่งสูงมากขึ้นครับ เนื่องจากความสะดวกสบายในการใช้งานในชีวิตประจำวัน และยังสามารถเดินทางออกทริปไกลๆได้ดี ทาง Honda จึงมองเห็นโอกาสครับที่จะทำตลาดอีกครั้ง ด้วยการเปลี่ยนชื่อจาก Integra มาเป็น Forza 750 ในปี 2021 ซึ่งชื่อของ Forza นั้นมีความเป็นไปได้สูงมากครับว่า เป็นเพราะอานิสงส์จากความสำเร็จและความนิยมของ Big Scooter Forza ตั้งแต่รุ่น 250 ในช่วงปี 2000 ต้นๆ จนถึงรุ่น 350 ในยุคปัจจุบันนี้เอง นอกจากนี้ Forza 750 ยังมีชื่อรหัสโมเดลว่า NSS 750 ซึ่งย่อมาจาก New Standard Scooter และเจ้า Forza 750 ก็ยังหยิบยกเอาทั้งเครื่องยนต์และระบบเกียร์ DCT มาจากรุ่นพี่อย่าง Integra มาแทบทั้งหมดเลยครับ พร้อมกับใส่ฟีเจอร์ใหม่ๆเพียบ ไม่ว่าจะเป็น Honda Road Sync คันเร่งไฟฟ้า โหมดการขับขี่ที่เยอะกว่า Integra หรือแม้กระทั่งระบบกุญแจ Smart Key หลังจากที่เปิดตัวใหม่ในชื่อว่า Forza 750 แล้วก็ยิ่งเป็นที่จับตามองมากขึ้นในตลาดไทย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่ยอมเอาเข้าตลาดไทยสักทีครับ จนกระทั่งในปี 2025 งานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมา Forza 750 ก็เปิดตัวและวางขายในตลาดไทยสมการรอคอยนี่เองครับ ซึ่งปรับเปลี่ยนดีไซน์ไปจากเดิมมาก และวัสดุในการทำชุดสียังเปลี่ยนมาเป็น Dura Bio ซึ่งเป็นวัสดุชีวภาพที่มีความทนทานสูง และยังรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ นอกจากนี้ยังให้ฟีเจอร์ใหม่ๆ ทั้งระบบ Cruise Control หน้าจอ TFT ที่อัปเกรดให้ดีขึ้น และระบบเกียร์ DCT ที่ปรับปรุงใหม่นี่เองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวกว่าจะมาเป็น Forza 750 จนถึงทุกวันนี้ที่เรานำมาฝากกันครับ ก่อนจากการบอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณคาดหวังอย่างไรกับ Forza 750 ในตลาดประเทศไทย แล้วเจอกันกับเรื่องน่าสนใจใหม่ๆ จาก Realtime Car Magazine คลิปหน้าครับ